วันดีที่หมู่บ้านจุดๆ นั่นมันตัวอะไรกันอะ
ไททันไททันโอ้ยไททันมันคือไททัน
โอเค เราได้ผลสรุปแล้ว มันคือไททันไปบุกมันย่า
เออ คงต้องไปช่วยจริงๆแล้วล่ะเฮ้ย
โห คิดว่าจะไม่มาช่วยซะแล้ว
มีธุระนิดหน่อย
คิดผิดไปสินะ ยังไงก็ไปฆ่ามันเยี่ยจะฆ่าฉันงั้นหรือ ไม่มีทางหรอก เยี่ย ไม่ไหวแล้ว ต้องบุกจริงๆแล้วล่ะ มันเอาไม่อยู่แล้ว
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะนะ เพราะฉะนั้นเราไปบุกกันเลย
บุกได้ คงได้เวลาแปลงร่างแล้วสินะ เห็นไหมล่ะว่าร่างจริงของฉันหล่อเฟี้ยวฟ้าวกว่าเจี๊ยวหมาแมวมาก แค่นี้ฉันก็พร้อมไปรบกับไอ้ปีศาจบ้าบอคอหอย นั่นแล้ว ยะ
ตายสแก
ฮะมันคือพลังอะไรนี่